สวัสดีครับ พบกับคุณครูภูเมศมันกิจนะครับ ในรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษาห้านะครับ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเรียนเกี่ยวกับหน่วยการเรียนรู้ที่สามนะครับเรื่องการพิชิตความขัดแย้งนะครับ ในชั่วโมงที่สองนะครับ ชั่วโมงสุดท้ายนะครับ หลังจาก สัปดาห์ที่แล้วนะครับ เราพูดถึงเกี่ยวกับเรื่อง ชุมชนนะครับ ความหมายของชุมชนนะครับ แล้วก็เรื่องความขัดแย้งที่อาจเกิดขึ้นในชุมชนนะครับ แล้วก็ สถานการณ์ความขัดแย้ง นะครับ แล้วก็ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาเรียน เรื่องสาเหตุความขัดแย้งนะครับ ระหว่างชุมชน ระหว่างนักเรียนหรือเยาวชนในชุมชนนะครับ ซึ่งเป็นเนื้อหา ที่ต่อจากชั่วโมงที่แล้วนะครับเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับ สาเหตุความขัดแย้งระหว่างนักเรียนนะครับ หรือ เยาวชนในชุมชนนะครับ ความขัดแย้งระหว่างนักเรียนหรือเยาวชน นะครับ มักมีสาเหตุดังต่อไปนี้นะครับ ข้อหนึ่งนะครับ ข้อหนึ่งนะครับก็คือ การดูสื่อทางลบที่ยั่วยุให้เกิดปัญหาความขัดแย้งนะครับ และใช้ความรุนแรงในชุมชนนะครับ มาจากสื่อหลายทางนะครับ เช่น โทรทัศน์ ภาพยนตร์ คลิปวิดีโอนะครับ สื่อเหล่านี้ก่อให้เกิดค่านิยมที่ผิดในเรื่องปัญหาความขัดแย้งและการใช้ความรุนแรงนะครับ เช่นเราไปดูเรื่องราวนะครับที่เกี่ยวกับการทะเลาะวิวาท การถกเถียงอย่างอย่างรุนแรง การทำร้ายร่างกายผู้อื่น การตบตีนะครับ เมื่อซึมซับสื่อนั้นอยู่ในอยู่เสมอก็จะคอยตามสื่อและเห็นว่าเป็นเรื่องธรรมดานะครับ ก็อย่างเช่นเราไปดูหนังนะครับที่เกี่ยวกับการทะเลาะการใช้ความรุนแรงแล้วก็จะซึมซับแล้วนึกว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาที่จริงแล้วมันเป็นเรื่องที่ผิดนะครับผิดศีลธรรมผิดกฎหมายนะครับ สองนะครับ การอยู่ในสถานที่ที่เสี่ยงต่อการเกิดการทะเลาะวิวาท เช่น บนรถหรือป้ายรถ โดยสารประจำทางห้างสรรพสินค้านะครับ ซึ่งวัยรุ่นมักชอบมารวมกลุ่มกันนะครับ ซึ่งมีโอกาสที่จะพบคู่กรณีได้ นะหรืออาจเกิดความรู้สึกไม่ชอบหรือไม่พอใจในสีหน้านะครับท่าทางที่แสดงต่อกัน นะครับนอกจากนี้บริเวณที่มีการแสดงคอนเสิร์ต โดยเฉพาะที่เล่นเพลงจังหวะทำนองหนักๆที่ปลุกเร้าอารมณ์ทำให้ฮึกเหิมนะครับเพลงที่จังมีจังหวะเต้นอาจทำให้เกิดการกระทบกระทั่งหรือพูดจารุนแรงต่อกันจนทำให้เกิดการชกต่อยหรือทะเลาะวิวาทนะครับอ่านี้ง่ายๆก็คือไปอยู่ในที่พื้นที่ที่เสี่ยงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นป้ายรถเมล์ ห้างสรรพสินค้า อันนี้ก็มีการทะเลาะวิวาทกันบ่อยนะครับของอ่าวัยรุ่นหรือคนในสังคมนะครับนะ แล้วก็อาจจะเป็นงานคอนเสิร์ตต่างๆนะครับหรือจะเป็นรถแห่หรือพวกนี้นะครับก็มีโอกาสนะครับนะมี เจอคู่ไปเจอคู่ อรินะครับก็อาจทะเลาะกันได้หรืออาจไปเจอกันแล้วไม่ไม่ไม่พอใจในสีหน้าท่าทางก็มีความขัดแย้งกันได้นะครับสามนะครับ การซึมซับแบบอย่างที่ไม่ดีนะครับใช้ความรุนแรงในการแก้ปัญหาเช่นสมาชิกในครอบครัวที่ทะเลาะวิวาททำร้ายร่างกายอยู่เป็นประจำ นะครับหรือ รุ่นพี่ที่มีเรื่องทะเลาะวิวาทกับคู่กรณีต่างสถาบัน นะครับอันนี้ก็ซึมซับซึมซับจากครอบครัว นะครับนะซึมซับจากรุ่นพี่ที่โรงเรียนที่สถาบันพวกนี้ก็ เกิดความขัดแย้งตามมาได้นะครับสี่นะครับการสนับสนุนทางสังคมเช่นการอบรมสั่งสอนจากครอบครัวให้ใช้ความรุนแรงในการแก้ปัญหานะครับการถูกชักชวนหรือยั่วยุจากรุ่นพี่ให้เกิดความขัดแย้งนะครับมีอันนี้มีคนสนับสนุนมีคนคนยั่วยุนะครับเช่นครอบครัวนะครับครอบครัว ที่เป็นเป็นครอบครัวที่ใช้ความรุนแรงนะครับก็จะใช้ความรุนแรงตามไปด้วยหรือนะครับถูกชักชวนโดยรุ่นพี่สนับสนุนโดยรุ่นพี่นะครับให้เกิดความรุนแรงก็อาจจะเกิดปัญหาความขัดแย้งได้นะครับการดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์หรือสารเสพติดทำให้ขาดสติขาดความยั้งคิดนำไปสู่ การขัดแย้งทะเลาะวิวาทอันนี้สำคัญนะครับจะดูตามรูปเลยนะครับนะ ไม่ว่าจะเป็นงานคอนเสิร์ตงานสงกรานต์เทศกาลต่างๆนะครับหรือแม้แต่เป็น การงานบุญรถแห่นะครับนี่นี่หน้ารถแห่นะครับถ้าดื่มแอลกอฮอล์ลงมาแล้วก็อาจจะเกิดการทะเลาะวิวาทกันได้ง่ายนะครับนะหรือเขาบอกว่า เหล้าเข้าปากองค์บากเข้าสิงนะครับนี่ก็ เป็นตัวอย่างนะครับก็อาจให้เกิด ปัญหาความรุนแรงได้นะครับ หกนะครับมีการผิดปกติทางจิตใจเป็นคนก้าวร้าวชอบการกระทำที่รุนแรงชอบหาเรื่องผู้อื่นนะครับเพื่อให้แสดงว่าตนเองมีอำนาจและทุกคนต้องเคารพยำเกรง นะครับอันนี้ก็คือเป็นความผิดปกติทางจิตใจ นะครับเป็นคนที่ก้าวร้าวนะชอบหาเรื่องคนอื่น นะเป็นนักเลงนะครับง่ายๆเลยนะครับข้อเจ็ดการมีความสามารถในการควบคุมตนเองต่ำเมื่อโมโหหรือมีการกระทบกระทั่งกันจึงนำไปสู่ความขัดแย้ง นะอันนี้ก็คือไม่สามารถควบคุมอารมณ์ตัวเองได้นะครับเมื่อโมโหนะครับควบคุมไม่ได้ก็ เกิดปัญหาทะเลาะวิวาทความขัดแย้งที่รุนแรงไปเลยนะครับ อ่า ต่อไปนะครับผลที่เกิดจากความขัดแย้งเมื่อกี้เป็นสาเหตุนะครับนะเมื่อมีสาเหตุเกิดขึ้นปุ๊บผลตามมานะครับผลที่เกิดจากความขัดแย้งระหว่างนักเรียนหรือ เยาวชนในชุมชนนะครับผลกระทบต่อบุคคลมีดังนี้นะครับถ้าเรามีความขัดแย้งผลกระทบที่เกิดต่อบุคคลหนึ่งนะครับเกิดการพิการบาดเจ็บนะครับ นะหรือเสียชีวิตจากการถูกทำร้ายนะถ้ามีเรื่องก็อาจพิการบาดเจ็บได้นะครับสองเป็นผู้ต้องหาเมื่อไปทำร้ายร่างกายผู้อื่นนะครับโดนจับสามนะครับถูกจำคุกนะครับ จากคำพิพากษาของศาลอ่าอันนี้สาม เสียสุขภาพจิตนะครับ ทั้งที่ผู้ที่ถูกทำร้ายและผู้ที่ทำร้ายผู้อื่นนะครับ นะสี่มีปัญหาเรื่องการเรียนแน่นอนนะครับอาจถูกพักการเรียนนะหรือถ้าจำคุกก็ต้องออกจากโรงเรียนไปเลยนะครับนะ นะถ้าบาดเจ็บต้องพักฟื้นอาจจะหยุดเรียนไประยะหนึ่งนะครับอ่า หกนะครับสิ้นหวังในชีวิตหรือเสียอนาคตนะครับถ้า ถูกจำคุกหรือบาดเจ็บจนไม่สามารถไปเรียนได้ตามปกติอ่าอันนี้คือผลกระทบต่อบุคคลนะครับดูครับมีแต่เสียกับเสียนะครับนะ มีถ้ามีเรื่องเกิดขึ้นมาแล้วนะครับ นะต่อไปเป็นผลกระทบต่อครอบครัวของนักเรียน นะครับถ้าสมมติว่านักเรียนมีปัญหานะครับการใช้ความรุนแรงหนึ่งครอบครัวต้องสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักนะครับหากถูกทำร้ายจนเสียชีวิตนะไม่ว่าจะเป็นผู้ที่ไปทำร้ายเขาอาจจะโดนจับหรือผู้ที่ถูกทำร้ายนะครับก็บาดเจ็บเสียชีวิตได้สอง ครอบครัวต้องเสียเงินในการรักษาพยาบาลนะครับหรือ ดำเนินเรื่องต่างๆที่เกี่ยวกับคดีความหรือชดใช้เงินให้กับผู้เสียเสียหายนะครับก็เสียเงินในการรักษาพยาบาลถ้านักสมมติว่า ไปทำร้ายเขาก็อาจจะเสียในการดำเนินคดีความชดใช้ให้กับผู้ที่โดนทำร้ายด้วยนะครับสามบั่นทอนความสุขในครอบครัวพ่อแม่ก็ต้องเดือดร้อนนะครับพ่อแม่ ทำงานก็หนักพอแล้วต้องมาเดือดร้อนกับพวกเราอีกนะครับสี่นะครับ เสื่อมเสียชื่อเสียงของวงตระกูลนะครับก็จะโดนว่า ลูกครอบครัวนี้ไปทำร้ายร่างกายเขาไปต่อยเขาไปตีเขานะครับก็จะเสียชื่อเสียงเราไปอีกนะครับอันนี้คือผลกระทบต่อครอบครัว นะครับนะดูตามรูปเลยนะครับถ้าโดนจับแล้วนะครับก็จะมีผลกระทบแบบนี้นะครับต่อไปผลกระทบต่อสังคมนะครับสังคมขาดความสามัคคีนะครับอ่าอันนี้สมมติว่าหมู่บ้านวัยรุ่นเดียวกันมีเรื่องกันนะครับอ่าหมู่บ้านนั้นก็จะเกิดจะขาดความสามัคคีไปเลยนะครับหรือนักเรียนในห้องเดียวกันมีปัญหากันนะครับหรือในโรงเรียนเราเนี่ยนะครับมีปัญหากันก็จะขาดความสามัคคีไปเลยนะครับก็จะเกิดการแบ่งแยกนะครับ สอง สูญเสียทรัพยากรบุคคลนะครับซึ่งเป็นกำลังของชาติในอนาคต นะถ้ามันมีปัญหาเกิดการเสียชีวิตก็สูญเสียทรัพยากรบุคคลไปด้วยนะครับหรืออาจจะเป็นแค่พิการบาดเจ็บนะครับก็สูญเสียเหมือนกันนะครับสามคนในสังคมขาดความรู้สึกเอื้ออาทรต่อกัน นะครับก็จะไม่มีการเอื้ออาทรต่อกันแล้วต่อไปก็จะใช้ความรุนแรงกันนะครับสี่สังคมขาดความปลอดภัยไม่สงบสุขไม่น่าอยู่ นะครับดูนะครับในตามในรูปประกอบนะครับเมื่อมีการทะเลาะวิวาทคนในสังคมก็จะเดือดร้อนไปด้วยนะครับไม่รู้สึกไม่ปลอดภัยนะครับบางคนอาจจะขับรถมาธรรมดาหรือนั่งรถเมล์เดินอยู่ธรรมดาแล้วไปเจอกับวัยรุ่นที่ กำลังมีเรื่องกันอาจจะโดน ลูกหลงนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกปืนนะครับหรือสะเก็ดระเบิดหรือมีดพวกนี้นะครับนะก็ ไม่น่าอยู่แล้วนะครับข้อห้านะครับเป็นอุปสรรคต่อการพัฒนาเยาวชนของชาติ นะครับอันนี้ก็เป็นอุปสรรคนะครับในการพัฒนาเยาวชนของชาติในอนาคตนะครับนะอันนี้ก็เป็นผลกระทบต่อสังคมนะครับข้อหกนะครับ มาดูแนวทางในการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งระหว่างนักเรียนหรือเยาวชนในชุมชนนะครับอ่าแนวทางแก้ไขปัญหาด้วยนั่นเองนะครับมีดังนี้นะครับนะ หนึ่งเชื่อฟังคำสั่งสอนของครูและคำสั่งสอนของพ่อแม่ผู้ปกครองเชื่อฟังคำคุณครูพ่อแม่ผู้ปกครองนะครับสอง ฝึกตนเองให้รู้จักการใช้เหตุผลแก้ไขปัญหาหลีกเลี่ยงการใช้อารมณ์ความรู้สึกส่วนตัวในการแก้ไขปัญหา นะครับฝึกให้ตัวเองตัวเราเองเนี่ยนะครับนะใช้เหตุผลในการแก้แก้ไขปัญหาไม่ใช้ความรุนแรงนะครับนะ สามไม่หยอกล้อกันรุนแรงหรือล้อเลียนกันไม่ทำร้ายจิตใจกันด้วยคำพูดหรือคำไม่สุภาพนะอันนี้ก็ รักษาน้ำใจซึ่งกันและกันนะครับไม่เล่นกันแรงเกินไปนะครับสี่เข้าร่วมกิจกรรมเพื่อสร้างสัมพันธภาพที่ดีในหมู่คณะและใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์เช่นเล่นกีฬากับเพื่อนเข้ากิจกรรมอาสาสมัครเพื่อพัฒนาชุมชนข้อห้านะครับ อ่ะ เข้าร่วมกิจกรรมค่ายจริยธรรมนะครับซึ่งเรียนจัดเพื่อกล่อมเกลาจิตใจเพื่อฝึกตนเองให้เป็นคนที่มีสติมีความอดทนรู้จักควบคุมอารมณ์ของตนเอง อ่านะครับทำทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนร่วมกับ คนอ่าในสังคมนะครับ หก ควรมีจิตสำนึกว่าขณะนี้เรายังเป็นนักเรียนนะครับต้องตั้งใจเรียนหน้าที่หลักของเรานะครับไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องทะเลาะวิวาทนะครับนะต้องคิดไว้นะถ้ามันมีเรื่องทะเลาะวิวาทแล้วมันก็เกิดปัญหาต่างๆตามมานะครับมาผลกระทบต่างๆนะที่ครูได้ยกตัวอย่างไปข้างต้นนะครับ นะก็ต้องคิดว่าเราต้องเรียนเรียนให้จบนะครับหน้าที่หลักของเรา เจ็ดนะครับควรยืดหยุ่นต่อการให้อภัยกันพูดจากันด้วยเหตุผลนะครับหลีกเลี่ยงการมีเรื่องทะเลาะวิวาทนะครับซึ่ง อาจจะหลีกจากสถานการณ์ในขณะ นั้นหรือไม่โต้ตอบนะครับโดยให้ยึดหลักว่าแพ้เป็นพระชนะเป็นมารนะครับนะการไม่โต้ตอบนั้นถือว่าเราชนะใจตนเองได้แล้วนะครับก็ควรยืดหยุ่นมีอะไรก็ควรให้อภัยซึ่งกันและกันนะครับปัญหาก็จะไม่เกิดนะครับนะหรือจะหลีกเลี่ยงจากสถานการณ์นั้นออกมาเลยก็ได้นะครับก็จะไม่เกิดการปะทะกันโดยตรงนะครับนะรอให้สงบสติอารมณ์เนี่ยค่อยพูดจาเดี๋ยวค่อยปรับความเข้าใจกันนะครับ แปดนะครับ ไม่ยึดถือศักดิ์ศรีของสถาบันด้วยการไปทะเลาะวิวาทนะครับแต่ควรเชิดชูและรักษาชื่อเสียงของสถาบันด้วยการประพฤติตนในทางที่ดีนะครับก็คงไม่ควรไปยึด ศักดิ์ศรีของสถาบันว่าอ่าสมมุติว่าโรงเรียนเรานะครับอ่า มีคนโดนทำร้ายแล้วก็เอายกโรงเรียน นักเรียนของโรงเรียนเราไปทำร้ายสถาบันอื่น นะครับนะไม่ควรทำอย่างนี้นะครับหรือใครมาพูด ให้โรงเรียนเราว่าร้ายโรงเรียนเราไม่ได้เราก็ไปทำร้ายเขา อย่างนี้นะครับเหมือนเหมือนที่ อยู่ใน กรุงเทพต่างๆนะครับนะแต่ควรเชิดชูโรงเรียนรักษาชื่อเสียงโรงเรียนโดยการประพฤติตัวให้ดีนะครับนะชื่อเสียงโรงเรียนก็จะดีขึ้นนะครับยึดมั่นในหลักศาสนาที่ตนนับถือเช่นไม่ฆ่าสัตว์ไม่ทำร้ายผู้อื่นไม่ลักขโมยนะครับนะข้อต่อไปครับ มาดูการพัฒนาตนเองให้รู้จักการควบคุมตนเองนะครับนะพัฒนาตนเองให้เรารู้จักควบคุมตนเอง นะครับเขาบอกว่าปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนะครับส่วนหนึ่งมาจากการขาดความยั้งคิดไม่รู้จักการควบคุมตนเองนะครับจึงทำให้ตัดสินใจหาทางออกด้วยวิธีการที่ไม่เหมาะสมนะครับจึงเกิดปัญหาต่างๆตามมามากมายนะครับดังนั้นหากรู้จากวิธีการควบคุมตนเองที่เหมาะสมนะครับก็จะถ้าเรารู้จักการควบคุมตนเองเนี่ยก็จะช่วยลดปัญหาต่างๆนะครับนะได้นะครับการพัฒนาตนเองนะครับด้วยวิธีการควบคุมตนเองควรมีขั้นตอนดังนี้นะครับหนึ่งนะครับกำหนดเป้าหมายด้วยตนเองนะครับเริ่มต้นด้วยบุคคลที่จะต้องกำหนด พฤติกรรมเป้าหมายที่ต้องการเปลี่ยนแปลงแก้ไขตนเองให้ชัดเจนนะครับกำหนดเป้าหมายนะครับนะเป้าหมายของตนเองนะครับสองนะครับสังเกตและบันทึกพฤติกรรมของตนนะครับการสังเกตและบันทึกพฤติกรรมจะต้องกระทำด้วยตนเองนะครับแล้วก็บันทึกเป็นระยะระยะนะครับสามนะครับ กำหนดเงื่อนไขการเสริมแรงหรือการลงโทษตนเองหลังจากที่ได้กระทำพฤติกรรมเป้าหมายนะครับนะ สี่นะครับประเมินตนเองนะครับเพื่อดูการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมเป้าหมายว่าเปลี่ยนแปลงตามเงื่อนไขและข้อกำหนดหรือไม่ นะครับ ห้าเสริมแรงหรือการลงโทษตนหลังจากประเมิน ผลพฤติกรรมเป้าหมายแล้วนะครับการ จะได้การเสริมแรงหรือลงโทษนั้นขึ้นอยู่กับการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมเป้าหมายว่าเป็นไปตามเกณฑ์ที่ตั้งไว้หรือไม่นะครับ นะอ่ะอันนี้ก็เป็นการ เรียกว่า พัฒนาตนเองนะครับให้รู้จักการควบคุมตนเองนะมาดูผังสรุปสาระความสำคัญในหน่วยการรู้ที่สามนะครับเรื่องการพิชิตความขัดแย้งนะครับก็จะประกอบไปด้วย ความหมายของชุมชนนะครับก็คือนะ กลุ่มคนที่อยู่รวมกันเป็นสังคมขนาดเล็กอาศัยอยู่ในบริเวณเดียวกันนะครับมีผลประโยชน์ร่วมกันนะครับนะความขัดแย้งที่อาจเกิดในชุมชนเกิดจากความคิดไม่ตรงกันนะครับเป้าหมาย นะครับทัศนคติความรู้สึกค่านิยมความสนใจความสัมพันธ์ไม่ตรงกันก็เกิดความขัดแย้งได้นะครับต่อไปสถานการณ์ความขัดแย้งนะครับนะ ความขัดแย้งมีโอกาสขึ้นในทุกสังคมนะครับโดยรัฐมีหน้าที่ดูแลความสงบเรียบร้อยให้ในสังคมนะครับสาเหตุความขัดแย้งระหว่างนักเรียนหรือเยาวชนในชุมชนนะครับนะปัญหาความขัดแย้งในในนักเรียนหรือเยาวชนเกิดจากการซึมซับจาก ทางสื่อทางลบการใช้อารมณ์ในการพูดจาการปลูกฝังค่านิยมและเลียนแบบรุ่นพี่นะครับการขาดสติเพื่อดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือสารเสพติดหรือการมีความสามารถในการควบคุมตนเองต่ำอันนี้ก็จะเกิดความขัดแย้งได้ ผลกระทบนะครับนะที่เราเรียนไปก็ ผลกระทบต่อบุคคลก็จะทำให้เกิดการบาดเจ็บ ต่อร่างกายผลเสียต่อสุขภาพจิตถูกดำเนินคดีต่อครอบครัวก็ทำให้เสียค่าใช้จ่ายนะครับเสียชื่อเสียงนะครับทำลายความสัมพันธ์ในครอบครัว นะครับหรือจะสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักของครอบครัว ผลกระทบต่อสังคมนะครับก็ทำให้เกิดสังคมวุ่นวายไม่ได้อยู่เกิดความไม่ไว้วางใจกันขาดความสามัคคีนะครับสูญเสียทรัพยากรในการพัฒนาประเทศนะครับแนวทางนะครับข้อหกแนวทางในการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งระหว่างนักเรียนหรือเยาวชนในชุมชนนะครับนะคือเชื่อฟังคำสอนของพ่อแม่นะครับครูบาอาจารย์นะฝึกใช้เหตุผลในการแก้ไขปัญหาไม่ใช้กำลังนะครับนะไม่ใช้ความรุนแรงใช้เวลาว่างทำกิจกรรมเพื่อสร้างสัมพันธภาพกับผู้อื่นเช่นการเล่นกีฬานะครับนะ การออกกำลังกายต่างๆรู้จักให้อภัยต่อกันและกันนะครับในสังคมนะครับแล้วก็การพัฒนาตนเองให้รู้จัก การควบคุมตนเองได้เนี่ยนะครับคือการรู้จักวิธีการควบคุมตนเองนะครับนะที่เหมาะสมจะช่วยลดปัญหาต่างๆได้อ่ะมาดูนะครับ แบบฝึกหัดนะครับให้นักเรียนทำในคาบเรียนนะครับวันนี้มีสองข้อนะครับสองข้อในหน่วยนี้ก็คือข้อหนึ่งครับความขัดแย้งระหว่างนักเรียนหรือเยาวชนนะครับมีสาเหตุมาจากอะไรบ้างนะครับมีสาเหตุมาจากอะไรบ้างนะครับนักเรียนเขียนมา สองนะครับแนวทางในการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งระหว่างนักเรียนหรือเยาวชนในชุมชน นะครับประกอบไปด้วยอะไรบ้าง นะครับแนวทางแก้ไขปัญหา นะครับอ่ะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดแล้วก็ส่งครูในอัลบั้มเหมือนเดิมนะครับวันนี้นะครับก็จบในหน่วยการเรียนรู้ที่สามนะครับเรื่องการพิชิตความขัดแย้งนะครับนะฝากให้นักเรียนนะครับทำงานส่งนะครับแล้วก็ฝากให้นักเรียนดูแลตัวเอง นะครับดูแลตัวเองให้ดีนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจในการเรียนและการทำงานของนักเรียนทุกคนนะครับวันนี้ก็ขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ